นะฮะว่าสิ่งที่เราได้ร่วมกันมาในขณะนี้นะครับ ในแง่ของที่ผมเองทำด้านการศึกษามานานนะครับ จึงมองเห็นว่า ในขณะนี้เป็นสิ่งที่เป็นประเทศที่ ที่แตกต่างจากประเทศอื่น นะครับ ที่ การศึกษาเนี่ยขับเคลื่อนและการพัฒนาเกิดจากสื่อมวลชนนะครับ นะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะว่าเรามีนักการศึกษาเนี่ยที่จบระดับสูงมาทั่วโลกเนี่ยเยอะมากนะปริญญาเอกก็เยอะมาก แต่การจัดการศึกษาในประเทศไทยกลับเป็น passive learning มาตลอดเกือบ ห้าสิบ ปี นะซึ่งเป็นเรื่องที่แปลก เรียนมาต่างกันแต่มาปฏิบัติเหมือนกัน จนกระทั่งเนี่ยได้รับการปลุกเร้าจากสื่อมวลชน จึงทำให้เกิดกระแสการเปลี่ยนแปลงและพลิกโฉมนะครับ เราดูได้จากอะไรครับ ดูจะได้จากผลโอเน็ตกับพิซซ่า ผมทำข้อมูลสถิติย้อนหลังนะครับ สิบ สิบสอง ปีขึ้นไป พี่น้องสื่อมวลชนเชื่อไหมครับ คะแนนเฉลี่ยโอเน็ตกับพิซซ่าประเทศไทยอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบสอง เองครับ สิบสอง ปีนะย้อนหลัง อยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบสอง ไม่ถึง ห้าสิบ โอเน็ตนะครับ ทีนี้ โรงเรียนก็ยิ่งหลงทางอีกนะยิ่งพยายามติวโอเน็ตกันให้มากขึ้น ยิ่งติวยิ่งตกครับ เออ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือประถมเนี่ย คะแนนโอเน็ตระดับประถมเนี่ยสูงกว่าระดับมัธยมต้น และมัธยมต้นสูงกว่ามัธยมปลายครับ <laughs> พี่น้องเห็นไหมว่า เอ๊ะทำไมยิ่งเรียนยิ่งรู้น้อยมาก ยิ่งรู้น้อยลงน้อยลงน้อยลง นี่คือการเรียนแบบ passive learning ในเป็นแบบเดิม แต่ทั้งหมดเนี้ย นะฮะ มันมันสะท้อนถึงอนาคตของลูกหลานพวกเราทุกคน ญาติพี่น้องของพวกเราทุกคน ถ้าผ่านกระบวนการแบบนี้ปัญญาเขาจะไม่เกิด ถ้ามนุษย์ไม่มีปัญญาแน่นอนความจนจะเข้ามาคู่กับ สิ่งเหล่านี้ทันที ความวุ่นวาย ความแตกแยกของสังคมจะเข้ามาแทนที่ทันที ถ้ามนุษย์ขาดปัญญา เพราะฉะนั้น เราจึงต้องมาช่วยกันในเรื่องเหล่านี้นะครับ ทีนี้ ผมได้ทำการทดลองนะฮะ เนื่องจากว่าโชคดีได้ไปเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา นะตอนนั้นท่านรองนายกศาสตราจารย์ดรวิษณุเครืองาม ได้แต่งตั้งให้ไปเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศ และ พอไปถกกันในกรรมการปฏิรูป หาคำตอบยากมาก เพราะว่ามันเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐาน คนที่เข้ามาเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์รองศาสตราจารย์ทั้งนั้นเลย ในที่สุด ผมเป็นคนรับผิดชอบที่มาทำเรื่องการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทีนี้พอไปทำวิจัย พี่น้องทุกคนเชื่อไหมครับ สัมภาษณ์ตั้งแต่เด็กป หนึ่ง จนถึงเด็กมหาวิทยาลัย เด็กที่ได้ตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งจนถึงที่สุดท้าย ทุกคนตอบเหมือนกันหมดนะครับ สอบแล้วลืมหมดครับ หนูสอบได้แต่ลืมหมดแล้วครับ สอบแล้วลืมหมดเลยครับ สิบห้าปีที่เด็กอยู่ในระบบการศึกษาแสดงว่า สมองในส่วนของการเรียนรู้ในความจำระยะยาว ไม่ได้เรียนรู้เลย เรียนรู้เฉพาะในส่วนความจำระยะสั้นเท่านั้น เรียนแล้วลืมเรียนแล้วลืม การเรียนรู้ในส่วนความจำระยะสั้น ถ้าในหลักวิชาการไม่เรียกว่าเรียน แต่เรียกว่าการรับรู้ถ่ายทอดข้อมูลในความจำระยะสั้น แล้วก็ตัดทิ้งเท่านั้นเอง เพราะเด็กจึงไม่มีความรู้ครับ นี่คือปัญหานะครับ ทีนี้ในประเด็นต่อไปที่ผมช็อตโน้ตมานะว่า ทีนี้ปัญหาที่แท้จริงในขณะนี้เนี่ย มันจะเกิด มันเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ระหว่างครูนักเรียนผู้บริหารและนโยบายนะครับ ว่าถ้าเราไม่ปรับตัวนี้เรียนเพื่อให้เด็กเนี่ยเกิดปัญญานะเกิดความรู้ที่แท้จริงแล้วเนี่ยจะเกิดปัญหากับอนาคตของเด็กมากเลย เพราะว่าถ้าเด็กไม่ไม่ไม่เกิดความไม่เกิดปัญญาไม่เกิดความรู้เนี่ยด้วยตัวของเขาเองแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้ ดังที่พวกเราเห็นอยู่ในขณะนี้ปัญหาสังคมที่สะท้อนมาทุกวันนี้มันมากมายเหลือเกินนะครับ ที่เกิดจากการเรียนแบบท่องจำเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนโฉมรูปแบบการเรียนรู้เปลี่ยนวัฒนธรรมการเรียนให้ได้นะครับ เพราะคนไทยนึกว่าการไปเรียนไปฟังครูพูดมากๆแล้วจะได้ความรู้ความจริงไม่ใช่นะฮะความรู้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเด็ก หลังจากที่เด็กเนี่ยได้คิดเองนะครูป้อนคำถามหรือให้ข้อมูลแล้วให้เด็กคิดเอง ให้เด็กประเมินเอง ตัดสินใจเอง วางแผนเองทำเอง หลังคิดเองประเมินเองทำเองเนี่ยเด็กจะเข้าใจเลยว่าอ๋อผลของการคิดการตัดสินใจการทำมันเกิดผลแบบนี้ เพราะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสิ่งที่เขาเข้าใจตัวนี้เอง จึงจะเรียกว่าความรู้ครับเห็นไหมฮะแต่การฟังถ่ายทอดข้อมูลเฉยๆเป็นเพียงความจำระยะสั้นไม่ใช่ความรู้เลยที่เกิดขึ้นในตัวเด็ก เพราะฉะนั้นลูกหลานพวกเราทุกคนนะยังไงพวกเราก็ต้องเกี่ยวข้องเรามีญาติมีลูกหลาน ผมก็อยากให้ลูกหลานไทยเราเนี่ยทุกคนเนี่ยมีศักยภาพที่ทัดเทียมกับสังคมนานาประเทศนะครับ ผมทำเรื่องนี้ตั้งแต่ผมได้รับเชิญไปเป็นกรรมการขับเคลื่อนประเทศด้านการศึกษาหลังจากที่เขาเริ่มปฏิวัติครั้งแรก ผมเป็นคนทำแผน ไปทำกับพลเอกพอพลมานีดี ในที่สุดโครงการที่ผมทำเนี่ยท่านมาให้ผมมานำเสนอรัฐมนตรีเลยในกระทรวงศึกษาธิการ เขาก็เริ่มพูด active learning นะฮะแต่ว่าไอ้ตัววิธีการกระบวนการขั้นสูงใน active learning เนี่ยมันคืออะไร ตรงนั้นเขาก็ยังทำไม่ได้ พอมาสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ผมก็มาอยู่กรรมการชุดนี้ แล้วผมเป็นประธานคณะทำงานรายละเอียดในเรื่องนี้ทั้งหมด แล้วจนกระทั่งมาถึงวุฒิสภา แล้วก็มาเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศ เพราะผมเลยทำต่อเนื่องมามาเรื่อยหลายสิบปี ยี่สิบกว่าปี ติดต่อกันมา ก็เลยเห็นภาพตลอดแนว แล้วก็เห็นแนวทางแก้ไข แต่ไม่มีอะไรโชคดีเท่ากับมีพี่น้องสื่อมวลชน กลับกลายเป็นคนขับเคลื่อนนะฮะ เปลี่ยนแปลงการพลิกโฉมประเทศ ด้านการเรียนการสอน นะครับ เพราะต้องเปลี่ยนวิธีเรียนรู้ให้ได้ นะครับ เพราะหลักสูตร หลักสูตรที่เราใช้อยู่คือแผน หลักสูตรคือแผนการจัดประสบการณ์นะครับ ให้กับนักเรียน แต่เวลาเด็กเราไปลูกหลานเราไปโรงเรียน เขาไม่ได้มีประสบการณ์อะไรให้เขาจัดครูจัดให้นะเขาไปนั่งกอดอกฟังครูเฉยๆนะ เห็นไหมฮะ แล้วหลักสูตรบอกให้จัด ให้จัดประสบการณ์ให้บรรลุเป้าหมาย ที่หลักสูตรกำหนด เป้าหมายที่หลักสูตรกำหนดคืออะไรครับ มาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้คือความสามารถในการแสดงออกของนักเรียนแต่ละคนเลยนะ ในแต่ละมิติเลย ทั้งการคิดการกระทำการตัดสินใจทั้งหมดเลย เป็นระบบเลย แต่ปรากฏว่าเปล่าเราไม่ได้วัดความสามารถเด็กเลย เราวัดให้เด็กเอาเนื้อไปท่องจำแล้วมาสอบ แล้วให้คะแนนอะ เพราะเพื่อนพี่น้องสื่อคิดดูสิว่าประเทศไทยมันมันเลยพลิกโฉมกลับไปทำให้เด็กหลายรุ่นที่ผ่านมาเขาไม่ได้มีความรู้ แต่เขามีคะแนนมีวุฒิวุฒิที่เขาเรียนมาไม่ว่าปตรีปโทหรืออะไรก็ตามนะครับที่ผมไปทำวิจัยร่วมมาหมดแล้วในทุกภาคส่วน นะครับเลยวันนี้ ไม่ เห็นสื่อมวลชนทำเรื่องนี้กันมานานผมเองประทับใจมาก